สวัสดีค่ะได้หยังน่ะ
ได้หยังกิน ยังบ่ได้แนวกินเลย
นี่แนวกินเรา
เก็บแก้ว เอามันคือแนมจั่งซั้น
ใส่แหนมจั่งใด
เนี่ย
ฮะ
ตาเหลือก เนี่ยมัน
เออ
เราก็บ่กล้าหยอกมันเราก็ย้านเราก็บ่กล้าหยอกแล้วเราก็ย้านเนาะเราก็นึกว่ายาก
เนื้อหมูเจ้าไม่หมูไม่หมู
แม่ได้หยังกินแม่
เนื้อหมูซี่
ข้าวเปล่า
เอาแฮมแฮมแม่เอาแฮมแฮม
ข้าวเปล่า
บ่รีบ
ฮะ
เขาเกา นี่เสื้อเอฟซีนะเสื้อ
มียำบ่วะ
เอฟ ซี นะ
อ้าวคนละคนเด้อล่ะ
คนละคน คนคนนั้น
<laughs> ใช่ได้พออยู่วงเดียวกันพอแต่สิกินอิหยังดอกปุ้ย
ตามสั่งเดะ
กินข้าวกับหมากไหม้กับอัน
กะเพราหมูสับเธอนั่นเดะ
ในหมกถั่วดินไป
อ่ะ
กินข้าวเหนียวกับถั่วดินไป
เท่าดีนะที่ว่าในสากอะบ่
เออนั่นแหละ แล้วก็ให้
ว่า
จำดีดีเนาะเขาบอกอีหยังเขาแสดงหยังนี่
เดี๋ยว เมื่อคืนนี่อั่นอีเวอร์เฮ็ดเสียงตดอีต้นน้ำหัวไปไปบ่เป็นแล้วตึกช่วงอีต้นน้ำมันเจ็บท้องพอดีนะแม่ใกล้จะตายนะแม่
มาเอาหัวนำดิ
ก็เลยจองก็ในหัวอีเวอร์ไงไปเฮ็ดให้เขาหัว
ว่าสิว่าให้อยู่ประเด
บ่ให้เดี๋ยวก็หัว
แล้วก็บีแบบนี้
มื้อนี้คือสิให้สมจริงอยู่ดอกมื้อนี้
เป็นหยัง
เป็นอย่างอีก
เป็นหยังคือสิสมจริงมื้อนี้
ฮะ
ไหนนั่น
แต่เอียงนั่นน่ะเป็นกล้องเป็นเกิงนั่นน่ะ
ออกกอง
<laughs> ก็สิกินอิหยังดอกคือกินอันนี้ดีกว่าว่ะขึ้นไปฮอดแล้วกินเลย คืออันแถมสอง
สิบอันแถมสองแล้วสิบอันแถมสองหยัง
ใหญ่เพิ่นว่า
ได้เลยแม่นบ่มักกินจั่งซี้เนาะ เวลาพาไปย่างก็กินแต่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยกินดอกข้าว
ไปกินได้บ่นี่มันมันมีของกินบางงานนี่
ของกินเยอะแยะก๋วยเตี๋ยวตามสั่ง ซี้นทอด โอ้ยอยากกินน้ำปั่นได้เดะเนาะ
เป็นหยัง
แต่ว่าไออยู่
กินบ่ได้คือกันแกนเจ็บคอ
งดนะคะงด
มามาโจกมาโจก
เอานี่ แป๊บหนึ่งเด้อจ่าย
นี่เห็ดนี่อยู่
ร้อยหนึ่งเนาะแม่ นี่ค่ะข้อยก็ได้แนวกินแล้วค่ะข้อยได้ซี้นแห้ง
เอาไปกินกับข้าวบัดนี้เอาไปกินกับข้าว
ซี้นแดดเดียว
บอกอันปิยพรแหน่เวลาไปเบียร์เอาอันนี้ไปเบียร์
โอ้ยแม่มันรู้โพด
มันรู้บ่เอาซูชิไปเบื่อบ่
เอาซ้ำนี่ละเอื่อย
เอาซูชิไปเบื่อติ
ไม่เอาครับกินไม่เป็นเอาต้องเอาไปเลยอ่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนี้กินกินก๋วยเตี๋ยวหลายมื้อแล้ว
ซื้อนี่เด้ตังฮูลูนี่
เหยียบจืด
ซื้อไปไหว้พระ
ผลไม้ครบด้วยเนาะ
เออไหว้พระบอก แม่ พระพระเฮาเข้าไปในงาน
โอ้ยอันนี้น่าอร่อยจัง นี่ปลายยาง
น้ำเปล่าจะบาทเลยจะสองขวดได้ถุงตรงนี้ครับเอาไม่เอาไม่เย็น
สั่งเหรอ ไม่ลองมันไม่กินไส้กรอกเหรอ
แมนครับ เอา
โอ้ยมันน่ะ
กินบ่เป็นดิกินเป็นบ่
บ่บ่เป็นคือกันไข่โต
ที่ว่าที่อ่อนคนกินเป็นเนาะ
เนาะเรากินบ่เป็นแหมไข่โตไข่ลูกบ่เขาเอิ้นวันนี้มิ
มากันหลายคนสุดท้ายเหลือคนเดียวเลย
โอ้ยสิไปถ่ายคลิปเด้นี่มื้อนี้
ถ้าคลิปต้องใส่
มิกเสียง
โอเคครับ
แต่ว่าโอ๊ยมันลิขสิทธิ์เด้
โอ๊ยกระโดด
มันก็มันก็มันก็เปิดรายได้ไปได้แล้ว
เอามานะลองบ่บ่ติดลิขสิทธิ์เด้เพราะลองแบบของตัวเอง
ลบบ่
โลบ
ไปถ่ายโหลดอะมันติดยังลบออก
เนาะถ้ามันติดก็จั่งลบออก
อืม จะเข้าไปแล้วเหรอเนี่ย
เออจะเข้าไปแล้ว
เชียร์เจอกันไหมครับเจอกันนะ
เจอกันข้างใน บ๊ายบาย ต่างคนก็ต่างออกมาหากินหาอะไรกินครับเวลานี้หาข้าวหาอะไรกินก่อนทำการแสดงนะครับเราก็สิไปหลังเวทีกันแล้วนะครับพี่น้องป้าไปเอาอันเอาพัดลมเอาสากกับข้าวหลายอยู่เดะครับมื้อนี้ร้านร้านค้าไม่เยอะนะครับแต่ว่ากับข้าวเยอะแบบมีแนวกินมีหยังจั่งซี้แหมครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกลูกชิ้นลูกอิหยังก็บ่ไหวเดะพี่น้อง <laughs> เบื่อแล้วลูกชิ้นก็ได้อันนี้ก็บรรยากาศหลังเวทีนะครับเวทีก็ทำเสร็จแล้วนะครับเวทีกำลังจะกลับเข้าไปเก็บของแล้วก็จะไป mix เสียงนะครับ mix เสียงน้องนะครับวันนี้บนเวทีเดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปนะครับขออายุมื้อเช้าอั่นครูปอเลาถ่ายคลิปอิหยังเป็นวีนวีนวีนไผซั้นดอกโอ้ที่แท้วีนถ่ายคลิปห่าคนเอ้ย เอาคือหันพัดลมไปทางพุ่น
โอ้รู้สึกกระเทยมันอันนี้อยู่รู้สึกกระเทยมันใช่ พวกมันกินข้าวกันพวกมันเลยหัดไป
อ๋อ
หอบของไปบะนี่
หอบไปสิ
เป็นพัดลมก่อนอันนี้สับปะรดเอามา น้ำสับปะรด อันนี้สีฟ้า อันนี้เป็น
พับสาดอะหมด อู้โทรศัพท์เพิ่นก็ถิ้มไว้จั่งซี้เดะ ของปอใส ฮะ เราต่อไฟแล้วบ่ยังแม่นบ่ เราต่อไฟแล้วบ่ เดี๋ยวมาเอาซอยเด้อโอ้ พี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อค่ะ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย จะขนของไปที่ล็อกแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปช่วง mix เสียงนะครับ ข้อของมันเยอะซะเหลือเกินบ๊ายบาย